สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องของครัวซองนะคะ มีหลาย ๆ ท่านถามว่า เอ๊ะ เวลาซื้อครัวซองจากทางร้านกลับไปที่บ้านเนี่ยเราจะอุ่นทานยังไงให้กรอบหอมอร่อยเหมือนตอนอยู่ที่ร้าน ไม่ยากเลยนะฮะ อันดับแรกเนี่ย เดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องของครัวซองก่อน ครัวซองเนี่ยคืออาหารเช้ายอดนิยมของคนฝรั่งเศสนะฮะ ซึ่งเช้าเช้าคนฝรั่งเศสเขาจะไม่ทานอะไรเยอะ มื้อเช้าก็จะมีแค่กาแฟก็มีครัวซองคนฝรั่งเศสบางคนก็จะทานแบบฉีกครัวซองที่อบใหม่ๆ หอมร้อนๆแล้วก็ฉีกแล้วก็จิ้มกาแฟทานเหมือนเวลาบ้านเราทานปาท่องโก๋จิ้มกาแฟยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะแล้วอาหารเช้าก็มีเท่านั้นเอง ทีนี้ครัวซองเนี่ยก็จะเป็นขนมปังประเภทหนึ่งนะฮะซึ่งจะจัดอยู่ในเขาเรียกว่าเป็นประเภทที่เรียกว่า viennoiserie ซึ่งจริงๆ origin ของครัวซองเนี่ยไม่ได้มาจากฝรั่งเศสมาจากประเทศออสเตรีย แต่ว่ามาดังที่ฝรั่งเศส คนหลายๆคนก็เลยทุกคนเลยเข้าใจว่าครัวซองนี่คือเป็นอาหารประจำชาติฝรั่งเศสแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะ ครัวซองเนี่ยองค์ประกอบหลักๆนะฮะของส่วนผสมเนี่ยมันก็จะมีเป็นแป้ง มีน้ำตาล มีเนย มียีสต์ มีนมนะฮะแล้วก็หลักใหญ่ใจความสำคัญของมันคือ dry butter ซึ่งเป็นเนยเฉพาะสำหรับในการทำครัวซองโดยเฉพาะนะฮะซึ่งพวกแป้งหรือว่าเนยพวกนี้เนี่ยเป็นวัตถุดิบที่เรานำเข้าจากฝรั่งเศสทั้งหมดนะฮะแล้วก็สูตรการทำทั้งหมดคือเป็นวิธีการฝรั่งเศส กว่าจะทานครัวซองได้หนึ่งตัวเนี่ยต้องใช้เวลาถึงสามวันทีเดียวนะฮะเพราะวันที่หนึ่งเนี่ยเราต้องเริ่มในการเตรียมแป้งนะนวดแป้งรอบที่หนึ่งการเข้าเนยเข้าเนยเสร็จรีดแล้วก็พับแล้วก็เก็บนะชุดที่หนึ่งแล้ววันที่สองเราก็ออกมาอีกแล้วเราก็มารีดแล้วก็พับรีดแล้วก็พับตามลักษณะวิธีการทั้งหมดตามสูตรของเรานะพับเสร็จแล้วก็พักเก็บเข้าตู้เย็นอีกหนึ่งคืนวันที่สามเราถึงจะมารีดเป็นแผ่นใหญ่ตัดไปสามเหลี่ยมแล้วก็ขึ้นรูปครัวซองเอาเข้าตู้พรูฟแล้วก็เข้าไปอบแล้วออกมาในตอนเช้านะฮะซึ่งทำไมถึงต้องใช้เวลานานขนาดนั้นเพราะว่าต้องนึกว่าเวลาที่เรานวดแป้งหรือเวลาที่เรารีดแป้งเนี่ยตัวแป้งมันจะโดนยืดนะเนื้อแป้งจะโดนยืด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 มากมากปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติเราไม่พักเขาไว้เนี่ยเนื้อแป้งมันจะเหนียวนะฮะมันจะไม่คลายตัวเราต้องกลับพักเก็บให้เขาได้นอนหลับสบายอยู่ในตู้เย็นนะสักประมาณวันสองวันแล้ววันที่สามก็ได้ครัวซองแสนอร่อย ทีนี้เวลาที่เราซื้อกลับบ้านนะฮะหลายท่านก็ถามว่าเอ๊ะแล้วจะทำยังไงล่ะจะทำจะอบร้อนยังไงนะฮะก็คือจริงๆแล้วในหน้าถุงหรือหน้าซองเอ่อหน้ากล่องนะฮะที่ที่ทุกท่านซื้อกลับบ้านเนี่ยมันจะมีสติกเกอร์บอกวิธีการอยู่แล้วนะฮะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้จะมาบอกรายละเอียดอีกทีนึง นะก็คือว่าเวลาเรากลับบ้านเนี่ยถ้าท่านมีเตาติ้งอยู่ที่บ้านนะฮะเตาติ้งก็คือเตาอบขนาดเล็กนะซึ่งมันจะมีเป็นฝาเปิดด้านหน้าถ้านึกออกแล้วก็สามารถตั้งเวลาได้หรือบางเตาที่เป็นรุ่นที่ดีหน่อยที่ advance หน่อยก็จะสามารถตั้งอุณหภูมิได้ด้วยนะฮะซึ่งอันนี้เวลาเราเรียกเตาติ้งก็เป็นที่เข้าใจกันพอเราตั้งเวลาเสร็จปุ๊บพอมันถึงเวลาทำงานหยุดจดจบปุ๊บมันจะดังติ้งนะเราก็เรียกเตาติ้ง ห้ามเอาเข้าไมโครเวฟเด็ดขาดนะฮะที่สำคัญครัวซองห้ามเอาเข้าไมโครเวฟนะฮะอะไรที่ต้องการให้กรอบต้องเข้าเตาติ้งหรือเตาอบนะอะไรต้องการให้นุ่มเข้าไมโครเวฟได้นะฮะเพราะนั้นครัวซองห้ามเข้าไมโครเวฟเด็ดขาดนะวิธีการก็คือท่านตั้งอุณหภูมิถ้าตั้งอุณหภูมิได้นะฮะตั้งที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาแล้วก็เอาครัวซองเนี่ยเข้าไปอบนะฮะอบก็อยู่ประมาณ สามถึงสี่ นาทีทีนี้ทำไมต้อง สามถึงสี่ นาทีก็คือมันก็ต้องแล้วแต่อุณหภูมิของเตาบางเตาเนี่ยถึงจะบอกว่า ร้อยแปดสิบ หรือเตาแต่ละยี่ห้อถึงจะบอกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ บางครั้งการทำงานของเตาแต่ละอันไม่เหมือนกัน มันก็จะมีการบวกลบนะฮะของอุณหภูมิอาจจะบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ห้า องศา สิบ องศาแล้วแต่บวกลบ เพราะนั้นเราต้องปรับของเราเองในครั้งที่หนึ่งในการที่เราทำนะฮะอย่างเตาทั่วไปก็เราถึงได้เซตว่าประมาณ สามถึงสี่ นาที บางเตาอาจจะสามบางเตาสี่หรือบางเตาอาจจะถึงห้าท่านก็ต้องเอ่อปรับดูให้เหมาะสมกับเตาของท่านนะฮะพออบเสร็จปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ออกมาคือกลิ่นมันจะออกนะฮะกลิ่นของเนยมันจะขึ้นมา แล้วก็จะพอเปิดเตาออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีความหอมของเนย แล้วก็ครัวซองเนี่ยถ้าเราแตะแตะเนี่ยมันจะเจอความกรอบนะฮะของครัวซอง เวลาที่เราหั่นครึ่งนะฮะจะหั่นให้ดูเวลาที่เราหั่นครึ่งครัวซองข้างในต้องเป็น layer ม้วนเป็นเหมือนก้นหอยนะฮะโปร่งๆแบบนี้นะฮะนี่คือครัวซองที่ถูกต้อง ที่ร้านของเราเนี่ยมีครัวซองสามประเภทนะฮะก็คือจะมีเป็นครัวซองธรรมดาเรียกว่า plain ครัวซองแบบนี้นะฮะ ซึ่งวันนี้หั่นครึ่งไปแล้วเพราะว่าจะโชว์ด้านในเอ่อแล้วก็จะมีช็อกโกแลตครัวซอง ซึ่งพวกนี้เนี่ยจะเป็นแป้งตัวเดียวกันทั้งหมดนะฮะครัวซองจะขึ้นรูปที่เป็นแบบ traditional ทรงเอ่อเหมือนคล้ายๆพระจันทร์เขาเรียกพระจันทร์นะฮะก็หนึ่งอันช็อกโกแลตครัวซองก็จะต้องเป็นขึ้นเป็นทรงแบบนี้นะฮะแล้วข้างในก็สอดไส้ช็อกโกแลตซึ่งช็อกโกแลตเนี่ยก็จะเป็นช็อกโกแลตจากฝรั่งเศสทั้งหมดเหมือนกันนะแล้วก็ตัวที่เป็นอัลมอนด์ครัวซองนะฮะอันนี้ก็พิเศษคือเราจะผ่าด้านในนะฮะแล้วก็จะมีสอดไส้อัลมอนด์ครีมอยู่ข้างในแล้วก็มีอัลมอนด์ครีมข้างบนแล้วก็จะมีเอ่ออัลมอนด์ slice ไว้ข้างบนด้วยเราอบไปพร้อมกัน อันนี้ก็จะมีรสหวานหอมของอัลมอนด์สอดไส้อยู่ข้างใน นะเพราะฉะนั้นอันนี้วันนี้คือวิธีการนะฮะว่าเวลาเอาครัวซองกลับบ้านแล้วจะต้องอุ่นยังไงให้อร่อยนะฮะเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคน enjoy ครัวซองค่ะ ขอบคุณค่ะ